สวัสดีนะคะทุกๆคน นะคะวันนี้เรามาให้นิเคอิเช้ากันต่อนะคะ นิเคอินะคะเลขวิเคราะห์นะคะวันนี้วันที่สิบสามนะคะ วันนี้วันที่สิบสามนะ สิบบนก็ตามนี้เลยนะคะ นะคะแปดเจ็ดสี่ห้าเก้านะคะ เจาะให้เด่นๆวันนี้เด่นที่แปดกับห้านะคะ แปดห้าเก้านะคะเด่น สองตัวให้รูดแปดกับห้า นะคะฟันแปดนะคะ นะฟันแปดนะคะถ้าไม่กลายเป็นสามนะคะ กลัวมากคือกลายเป็นสามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย วี เอส สามไว้เลยนะคะดักนะคะดัก วี เอส สาม คำว่า วี เอส สามนี่ก็จับใส่นะคะจับใส่ตัวเด่นนะคะ นะเจาะก็จะมี เรายังไม่ วี เอส ให้นะคะเราเจาะเด่นที่ กลุ่มที่น่าจะมาก่อนนะกลุ่มที่น่าจะมานี่คือ ห้าเก้านะคะเด่นมากมายห้าแปดค่ะ ตามด้วยห้าศูนย์นี้ไป นี้ไปศูนย์นะคะ นี้ไปศูนย์นะคะแล้วก็ เก้าแปดนะคะ เก้าแปด ว่าไงลูกโอ้มาอีกแล้วห้าสองค่ะ ว่าไงหิวอีกแล้วเหรอลูก อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะห้าเจ็ดค่ะ โอ้เดี๋ยวแม่ให้กินลูกแป๊บหนึ่งนะคะ ห้าเก้ากลายเป็นห้าหกกันนะคะ การกลับหัวก็จะเป็นห้าหกนะคะ ห้าหกห้าสามแปดกลายเป็นสามนะคะ นี่เลยแปดกลายเป็นสามนะคะห้าสาม ห้าสามแล้วก็เก้าสามนะคะเก้าสามแล้วก็จะกลับหัวหนีเป็นหกสามนี่ไงค่ะจะกันประมาณนี้นะคะเลขน่าจะกันนะ เลขที่น่าจะกันนะคะ อีกตัวหนึ่งลืมไปว่า แปดสามกับเจ็ดสามค่ะ แปดสามกับเจ็ดสามนะคะ เจาะกันไว้นะคะตัวนี้บวกกันกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุดนะคะ เจาะกันค่ะนะคะตัวนี้สิบบนนะคะตามนี้เลยเมื่อมาเช้าก็มาบ่ายนะคะมาแน่นอนนะคะเด่นมากมายแปดกับห้านะคะตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะนิเคอินะคะวิเคราะห์นะคะ เราก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ ขอให้โดนเช้าๆนะคะขอให้มาเช้านะคะ วิเคราะห์สดๆเลยนะคะวันนี้นิเคอิวันที่สิบสามสายรูด ฟันแปดนะคะรองห้า สายลากแปดห้าแปดเก้านะคะลากได้เลยนะคะ ลากแปดห้าแปดเก้านะคะ นะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนขอให้แตกค่ะวันนี้แตกอีกนะคะ สามตัว ยังไม่ได้ให้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจับสามตัวให้แป๊บหนึ่งนะคะลืมไป สามตัว เอาช่วงนี้แล้วกันห้าแปดศูนย์ค่ะ ห้าแปดศูนย์นี้ไปศูนย์นะคะ ห้าสี่ศูนย์นะคะ นี้ไปศูนย์ค่ะนี้เป็นร้อยเป็นสิบเก้าห้าสี่นะคะ นะคะ ดักไว้หมดเลยนะคะ ห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าแปดนะคะ ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าแปด ตัวนี้ดักไว้นะคะเลขที่น่าจะมานะ สามตัวเราดักไว้แล้วก็ใครอยากจับตัวไหนใส่ก็ไปเลยตัวนี้สิบบนนะคะ เด่นมากมายนะคะ เจาะนี้ไปสามก็ วี เอส ใส่กันเอานะคะ เจาะ ใส่ตัวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะบ๊ายบาย